สวัสดีค่ะ เปิดประเด็นวันนี้กันด้วยเรื่องที่แบบว้าวมากเลยนะคะ จากแหล่งข้อมูลที่เราไปเจอมา คือเขาพูดถึงหุ้น AI กลุ่มหนึ่งที่เคยแนะนำไว้ ผลตอบแทนเฉลี่ยเนี่ยพุ่งไป 341%เลยนะใน 2 ปี
ครับ โห 341%
ใช่ค่ะ เทียบกับ S&P 500 ที่โตแค่ประมาณ 37%เอง
ต่างกันเยอะเลยนะครับ
มากค่ะ วันนี้เราเลยอยากจะมาเจาะลึกกันหน่อยกับบริษัท AI ที่น่าสนใจหลาย ๆ ตัว จากวิดีโอ YouTube ที่เราดูกันมา เขามองว่าบางตัวอาจจะยังราคาไม่แพงด้วยนะ แล้วก็มีแววโตต่อ
ใช่ครับ เราจะมาดูกันตั้งแต่โมเดลธุรกิจเลย ว่าเขาทำอะไรกันแน่ มีอะไรเด่นๆบ้าง แล้วก็เรื่องการเงินเท่าที่พอมีข้อมูลนะครับ กับมุมมองนักวิเคราะห์ด้วยว่าเขามองไปข้างหน้ายังไง
ดีเลยค่ะ จะได้เห็นภาพรวมชัด ๆ ทั้งโอกาสทั้งความท้าทาย เริ่มที่ตัวแรกเลยไหมคะ Nebius Group
ได้เลยครับ Nebius Group เนี่ยเป็นผู้ให้บริการ AI Cloud นะครับ อยู่ที่อัมสเตอร์ดัม
อ๋อค่ะ
เขาแยกตัวออกมาจาก Yandex เป้าหมายคือมาแข่งในยุโรปโดยตรงเลยกับพวก AWS หรือว่า Azure
แล้วเขามีจุดเด่นอะไรเป็นพิเศษคะ ถึงจะมาแข่งกับรายใหญ่ได้
จุดแข็งเขาเลยคือเรื่องการให้เช่าคลัสเตอร์ GPUs ของ NVIDIA ครับ แล้วก็เป็นรายแรกในยุโรปเลยนะ ที่เปิดตัวชิปตัวแรงสุด GB200 Blackwell Super Chips
โห เร็วมาก
ใช่ครับ แล้วก็กำลังสร้างศูนย์ข้อมูลใหม่ใน UK ด้วย ใช้ B300 GPUs ตัวใหม่เหมือนกัน ที่สำคัญอีกเรื่องคือ เขาเน้นเรื่องอำนาจอธิปไตยทางข้อมูล หรือ Sovereign Data Residency
อธิบายเพิ่มนิดนึงได้ไหมคะคำนี้
ได้ครับ คือมันหมายถึงการเก็บแล้วก็ประมวลผลข้อมูลลูกค้าเนี่ยให้อยู่ในเขตแดนประเทศหรือภูมิภาคที่กำหนดเท่านั้น ไม่ให้ออกไปไหน ซึ่งมันตอบโจทย์กฎระเบียบข้อมูลของยุโรปมาก ๆ ครับ ที่เขาเข้มงวดเรื่องนี้
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เป็นจุดขายสำคัญเลยเนาะ แล้วเห็นว่า NVIDIA ลงทุนใน Nebius ด้วยเหรอคะ ตั้ง 700 ล้านดอลลาร์เนี่ย
ใช่ครับ อันนี้น่าสนใจมาก
มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ การลงทุนนี้
กับคลาวด์เจ้าอื่น แล้วก็น่าจะเป็นการการันตีได้ว่า Nebius เนี่ยจะได้เข้าถึงชิป GPU รุ่นใหม่ๆของ NVIDIA แน่นอน ซึ่งสำคัญมากกับธุรกิจนี้
อืมอืมอืมแล้วเรื่องการเงินล่ะคะ
พอไหวไหมคะ แหล่งข้อมูลบอกว่ากำไรลดลงไปปีก่อนนะครับ เพราะว่าลงทุนหนักเรื่อง GPU นี่แหละ แล้วก็เรื่องหาลูกค้าใหม่ๆด้วย แต่เขาคาดว่าจะฟื้นตัวได้นะ ในครึ่งหลังของปีนี้ ตั้งเป้ารายได้ไว้1,000 ล้านดอลลาร์ภายในปี 2025
นักวิเคราะห์มองบวกไหมคะ
มองบวกครับ คาดว่ามีupside เกิน 25%ใน 12 เดือนข้างหน้า
โอเคค่ะ น่าสนใจมาก จากผู้ให้บริการโครงสร้างพื้นฐาน มาดูบริษัทที่เหมือนอยู่เบื้องหลังกันบ้าง InnoData
ครับ ตัวนี้ทำด้านวิศวกรรมข้อมูล AI
เขาทำอะไรบ้างคะ วิศวกรรมข้อมูลเนี่ย
คือทำงานเบื้องหลังที่สำคัญมาก ๆ เลยครับ ตั้งแต่เตรียมข้อมูล จัดการข้อมูลกำกับดูแลปรับแต่งโมเดล AI ไปจนถึงประเมินผลโมเดล เปรียบเทียบง่าย ๆ ก็เหมือนเป็นคนเตรียมเชื้อเพลิงคุณภาพดีๆ ให้ AI เอาไปใช้นั่นแหละครับ ซึ่งมันจำเป็นมาก ๆ
ลูกค้าเขาเป็นใครบ้างคะ
ลูกค้าก็ระดับท็อปเลยครับ มี 5 ใน 7 บริษัทเทคยักษ์ใหญ่หรือ Magnificent Seven นะครับ อย่าง Microsoft Alphabet Amazon พวกนี้ใช้บริการ Innodata อยู่
โห ไม่ธรรมดาเลยนะคะ เห็นว่ามีแพลตฟอร์มใหม่สำหรับทดสอบ Gen AI ด้วย อันนี้คืออะไรคะ
ครับ เป็นแพลตฟอร์มใหม่ที่เขาเพิ่งออกมา ช่วยองค์กรทดสอบแล้วก็ประเมินผลพวก generative AI นะครับ มันช่วยตรวจจับได้ว่าโมเดล AI เนี่ยมันน่าเชื่อถือแค่ไหน มีอคติแฝงอยู่หรือเปล่า ซึ่งเป็นเรื่องที่องค์กรเขากังวลกันมากเวลาจะเอา AI มาใช้จริงจัง
อ๋อ ตอบโจทย์องค์กรเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ ส่วนการเงินก็ดูดีเลยนะ อัตรากำไรเพิ่มขึ้น หนี้สินต่อสินทรัพย์ลดลง กำไรจากการดำเนินงานก็โตสูงด้วย
นักวิเคราะห์ก็เลยมองบวกเหมือนกัน
ครับผม คาดว่า upside มากกว่า 40%เลยทีเดียว
เยอะมากค่ะ น่าสนใจ น่าสนใจ ต่อไป Applied Digital อันนี้กลับมาที่ศูนย์ข้อมูลอีกแล้ว แต่เน้นที่อเมริกาเหนือใช่ไหมคะ
ใช่ครับ สร้างศูนย์ข้อมูล AI ขนาดใหญ่เลย ทั้งใน North Dakota แล้วก็เท็กซัส เลือกพื้นที่ที่แบบว่าพลังงานเยอะ ๆ หน่อย
มีอะไรเด่นเป็นพิเศษคะตัวนี้
จุดเด่นมาก ๆ คือ ศูนย์ข้อมูลเขาใช้ระบบระบายความร้อนด้วยของเหลว หรือ Liquid Cool ครับ
มันดีกว่าแบบเดิมยังไงคะ
มันระบายความร้อนได้ดีกว่าแบบใช้อากาศเยอะเลยครับทำให้ติดตั้ง GPU ได้หนาแน่นขึ้นในพื้นที่เท่าเดิม แล้วก็ใช้พลังงานน้อยลงด้วย ซึ่งมันก็ส่งผลให้ต้นทุนการดำเนินงานถูกลงเยอะ แหล่งข้อมูลเขาประเมินว่าอาจจะประหยัดได้ถึง 2.7 พันล้านดอลลาร์ ตลอดอายุการใช้งานศูนย์ข้อมูลเลยนะ
โห ตัวเลขเยอะมาก แต่การลงทุนสร้างศูนย์ใหญ่ขนาดนี้มันต้องใช้เงินเยอะมากแน่ ๆ เลย ส่งผลต่อการเงินเขายังไงบ้างคะ
ถูกต้องเลยครับ ก็แหล่งข้อมูลบอกว่าอัตรากำไรได้รับผลกระทบนะ ในระยะสั้น เพราะเพิ่งลงทุนโครงสร้างพื้นฐานไปเยอะ เพิ่งเริ่มใช้งาน แล้วก็ทำให้หนี้สินเพิ่มขึ้นด้วย
อืม แต่ก็คงมีข่าวดีบ้าง อ้าว CoreWeave ที่เราจะคุยต่อไปนี่นา
ใช่ครับ แล้วก็เพิ่งร่วมมือกับ ABB ด้วย นักวิเคราะห์ก็เลยยังมองเห็นศักยภาพอยู่ คาดการณ์upside มากกว่า 30%ครับ
โอเคค่ะ ถัดไป AppLovin ชื่อนี้คุ้นๆเหมือนกันนะ ทำเกี่ยวกับมือถือหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ เป็นบริษัทเทคโนโลยีมือถือ ทำแพลตฟอร์มด้านการตลาด แล้วก็สร้างรายได้ให้นักพัฒนาแอป
หัวใจของเขาคืออะไรคะ
คือ Axon ครับ เป็น Machine Learning Engine ของเขาเอง เก่งเรื่องการประมูลโฆษณาแบบ Real Time แล้วก็จับคู่โฆษณาได้แม่นมาก เร็วมาก
อ๋อค่ะ
แต่ล่าสุดเนี่ยเขาปรับกลยุทธ์ครั้งใหญ่เลยนะ คือขายธุรกิจเกมมือถือทิ้งไปหมดเลย
จริงเหรอคะ ทำไมล่ะ
เพื่อมาโฟกัส 100%ที่แพลตฟอร์มโฆษณาแทนครับ แล้วก็ขยายไปตลาดโฆษณาอีคอมเมิร์ซด้วย ซึ่งตอนเนี้ยทำรายได้ไปแล้วถึงพันล้านดอลลาร์ต่อปีเลยนะ
โห เปลี่ยนเกมเลยนะเนี่ย แล้วการเงินเป็นไงบ้างคะ
แหล่งข้อมูลบอกว่า แข็งแกร่งมากครับ อัตรากำไรดี กระแสเงินสดจากการดำเนินงานดีเยี่ยมเลย ถึงแม้ว่าหนี้สินต่อสินทรัพย์จะค่อนข้างสูงหน่อย
นักวิเคราะห์ก็เลยชอบมาก
ใช่ครับ มองบวกสุดๆ คาด upside เกิน 47%น่ะ
มีข่าวลือด้วยใช่ไหมคะว่าอาจจะไปซื้อ TikTok ในอเมริกา
มีครับ แต่แหล่งข้อมูลเขาก็ตั้งข้อสังเกตนะ ว่าอาจจะมีผู้เล่นรายใหญ่กว่าเขา รอซื้ออยู่เหมือนกัน ก็ต้องรอดูกันไป
ค่ะ มาถึง CoreWeave บ้าง ตัวนี้ก็กำลังเป็นที่จับตามองมาก ๆ เลย
ใช่ครับ CoreWeave นี่เป็นผู้ให้บริการคลาวด์ที่เน้นมาก ๆ เฉพาะทางสำหรับงานประมวลผลประสิทธิภาพสูง หรือ HPC แล้วก็ AI โดยเฉพาะเลย คือเน้น GPU เป็นหลัก
เหมือนเป็นคู่แข่งโดยตรงกับ AWS Azure ใน segment นี้เลยนะคะ
ถูกต้องครับ โตเร็วมากจริง ๆ ได้แรงหนุนเต็มที่จาก NVIDIA เลยนะ เข้าถึงคลัสเตอร์ GPU ขนาดใหญ่ได้ ดึงลูกค้าเบอร์ใหญ่อย่าง OpenAI หรือ Microsoft มาได้สำเร็จ
แล้วก็เพิ่งเข้าตลาดหุ้นไปเมื่อมีนาคม 2025 ที่ผ่านมานี้เอง
ครับผม ที่น่าสนใจมาก ๆ คือกลยุทธ์การเงินเขาดุดันสุด
ยังไงคะ ดุดันยังไง
ๆ คือระดมทุนมหาศาลเลย ล่าสุดนี่ 2.3 พันล้านดอลลาร์นะ โดยใช้ GPU ที่มีอยู่เป็นหลักทรัพย์ค้ำประกัน
โห เอาการ์ดจอมาค้ำประกันเงินกู้เลยเหรอคะ
ใช่ครับ เพื่อเอาเงินไปเร่งซื้อชิปเพิ่ม แล้วก็สร้างศูนย์ข้อมูลเพิ่มอีก วางแผนจะใช้จ่ายอีกตั้ง 20-23 พันล้านดอลลาร์ในปี 2025 แล้วก็กำลังเจรจาจะซื้อ Core Scientific ด้วย ซึ่งเป็นบริษัทเหมืองคริปโตที่เคยล้มละลายไป เพื่อจะเอาพื้นที่กับพลังงานเขามาต่อยอดธุรกิจ AI ของตัวเอง
โห แผนใหญ่มาก แต่ทำไมล่ะคะ ทำไมนักวิเคราะห์ถึงมองไม่เหมือนตัวอื่น แหล่งข้อมูลบอกว่าคาดการ downside ตั้ง 52%ใน 12 เดือนข้างหน้าเนี่ย
นั่นสิครับ เป็นข้อสังเกตที่น่าสนใจมาก คือแหล่งข้อมูลเขาแสดงความกังวลเรื่องมูลค่าหุ้นนะครับว่าอาจจะสูงเกินไปหรือเปล่า เมื่อเทียบกับปัจจัยพื้นฐานทางการเงินที่จริง ซึ่งเรายังไม่ค่อยเห็นข้อมูลชัดเจนเท่าไหร่ เพราะเขาเพิ่งเข้าตลาดมาไม่นาน
อ๋อ หมายถึงตลาดอาจจะคาดหวังสูงไป
ประมาณนั้นครับ หรืออาจจะกังวลเรื่องความเสี่ยงในการดำเนินงานตามแผนที่ใหญ่มากๆขนาดนี้ด้วย ว่าจะทำได้จริงแค่ไหน
อืม ก็น่าคิดนะคะ เป็นมุมที่ต้องพิจารณาเลย มาถึงตัวสุดท้ายแล้วค่ะ Zeta Global อันนี้ทำด้านการตลาด AI
ครับทำเทคโนโลยีการตลาดที่ใช้ AI ช่วย เน้นเรื่องการปรับแต่งให้เข้ากับลูกค้าแต่ละคน personalization แล้วก็การวิเคราะห์ข้อมูล ผลิตภัณฑ์หลักเขาคือ Zeta Marketing Platform จุดเด่นคือมี Data Cloud ของตัวเอง เก็บโปรไฟล์ผู้บริโภคได้ตั้ง 235 ล้านรายเนี่ย
เยอะมาก
ใช่ครับ แล้วก็มี Zeta AI Agent Studio ที่ช่วยทำงานการตลาดซ้ำๆเดิมๆ ให้เป็นอัตโนมัติ เหมือนตอบโจทย์ที่องค์กรสมัยนี้ต้องการ คือทำมากขึ้นด้วยทรัพยากรน้อยลง
กลยุทธ์เขาเป็นไงคะ
ก็เน้นเข้าซื้อกิจการอื่นเข้ามาเสริมทัพ แล้วก็ร่วมมือกับพาร์ทเนอร์อย่างพวกผู้ให้บริการคลาวด์เช่น AWS ครับ
การเงินเริ่มดีขึ้นหรือยังคะ
เริ่มเห็นสัญญาณดีครับ อัตรากำไรใกล้จะถึงจุดคุ้มทุนแบบต่อเนื่องแล้ว รายได้ก็เติบโตดี นักวิเคราะห์ก็มองว่าน่าจะเติบโตได้อีกเยอะเลย ในยุคที่ทีมการตลาดต้องพึ่งพา AI มากขึ้นเรื่อย
ค่ะ ก็ครบแล้วนะคะ 6 บริษัท AI ที่น่าจับตาจากแหล่งข้อมูลที่เราดูกันมา
ๆ ครับ จะเห็นเลยว่ามีความหลากหลายมากเลยเนาะ มีทั้งคนที่สร้างโครงสร้างพื้นฐานใหญ่ ๆ คนที่ทำเครื่องมือเบื้องหลังเงียบๆ แล้วก็คนที่เอา AI ไปประยุกต์ใช้กับธุรกิจต่างๆ โดยตรง
ใช่ค่ะ มันสะท้อนภาพรวมของวงการ AI ตอนนี้เลย ที่กำลังพัฒนาไปเร็วมากๆมีทั้งโอกาสที่ดูเหมือนจะมหาศาล แต่ในขณะเดียวกันก็มีความเสี่ยงมีความท้าทายที่ต่างกันไปในแต่ละโมเดลธุรกิจเลยนะคะ
ครับผม ก่อนจะจากกันวันนี้ ผมอยากจะทิ้งท้ายคำถามให้เราลองไปคิดกันต่อเล่น ๆ นะครับ
ได้เลยค่ะว่ามาเลย
คือเมื่อเราเห็นการลงทุนมหาศาลในโครงสร้างพื้นฐาน AI อย่างที่ Nebius หรือ Applied Digital หรือ CoreWeave กำลังทำอยู่เนี่ย ทั้งจากเงินทุนตัวเอง ทั้งจากหนี้สินก้อนใหญ่ ๆ มันจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าหากว่าความต้องการใช้พลังประมวลผล AI จริง ๆ แล้วเนี่ย มันไม่ได้พุ่งสูงปรี๊ดอย่างที่ทุกคนคาดการณ์กันไว้ หรือถ้าเกิดมีเทคโนโลยีใหม่ ๆ ที่มันประหยัดพลังงานกว่า หรือมีประสิทธิภาพสูงกว่ามาก ๆ เกิดขึ้นมาทดแทนได้อย่างรวดเร็วกว่าที่คิด
โห เป็นคำถามที่น่าคิดมากเลยค่ะสำหรับอนาคตของวงการนี้จริง ๆ
ครับผม ก็ฝากไว้ให้ลองคิดกันดูครับ